คืนนี้ฉันจะพาทุกคนเข้าสู่หมู่บ้านที่ความลับถูกซ่อน เรื่องราวของกูลปีศาจกินเนื้อมนุษย์ ที่ถูกปลุกขึ้นจากคำสาปโบราณ ตะวันหมอกและแพรต้องเผชิญความน่ากลัวเกินจินตนาการ ทุกฝีเท้าทุกเสียงคำรามคือสัญญาณแห่งอันตราย และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดคืนนี้ไหม เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคืนนี้ไม่มีที่ปลอดภัย เรื่อง กูลปีศาจกินคนคืนหมู่บ้านมืดมิด ตอนที่หนึ่งเสียงหอนในป่าชื้น ฝนพรำตลอดทั้งคืนในหมู่บ้านริมป่า น้ำฝนซึมลงดินจนกลิ่นดินชื้นแรง ไฟในบ้านหลายหลังดับไปอย่างประหลาด เสียงหมาหอนสลับกับเสียงบางอย่างคล้ายลากเหล็ก ตะวันเด็กหนุ่มผู้ชอบสำรวจป่าตื่นขึ้นกลางดึก เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักเคลื่อนผ่านหน้าต่าง แม่ของเขากระซิบให้หลับต่อไม่ต้องสนใจ แต่หัวใจของตะวันเต้นแรงไม่ยอมหยุด เขามองลอดช่องฝาไม้ไปยังความมืด ร่างเงาสูงผอมผิดธรรมชาติเดินช้าๆ มือยาวจนเกือบลากกับพื้นดิน ผิวซีดเทาเหมือนคนตายหลายวัน กลิ่นเน่าโชยเข้ามาแม้ปิดประตูสนิท ตะวันกลืนน้ำลายและเผลอถอยหลัง ในเงามืดเขาเห็นฟันคมแหลมเปื้อนเลือด สิ่งนั้นหยุดยืนหันหน้ามาทางบ้าน ดวงตาสีขาวขุ่นไร้แววเหมือนสัตว์ป่า เสียงหัวเราะต่ำๆดังในลำคอ แล้วมันก็หายไปในหมอกฝน ตะวันรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คน รุ่งเช้าเสียงระฆังวัดดังสามครั้ง ชาวบ้านต่างรู้ว่านั่นคือสัญญาณอับมงคล พ่อหลวงหมู่บ้านเรียกทุกคนมาที่ลานวัด บนแคร่ไม้ไผ่มีร่างชายวัยกลางคน เขาตายทั้งที่ตาเบิกโพลงและคอแหว่ง เลือดแห้งกรังเกาะตามบาดแผล แม่ตะวันกอดอกสั่นเครือด้วยความกลัว เพื่อนสนิทตะวันชื่อหมอกกระซิบว่า เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงลากเหล็กเหมือนกัน แต่เขาไม่กล้ามองออกไปข้างนอก พ่อหลวงเล่าว่าเรื่องนี้เคยเกิดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีปีศาจกินเนื้อมนุษย์ในป่าลึก มันชอบออกหากินคืนฝนพรำ และจะเว้นระยะหลายปีกว่าจะกลับมา หลายคนไม่เชื่อคิดว่าเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ แต่ตะวันมั่นใจว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนคือตัวจริง เพราะกลิ่นเน่ามันยังติดอยู่ในลมหายใจ พ่อหลวงเตือนทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างให้แน่น อย่าออกจากบ้านหลังตะวันตกเด็ดขาด เพราะคืนนี้มันอาจกลับมาอีก ตกค่ำหมอกหนาเริ่มปกคลุมหมู่บ้าน แสงตะเกียงส่องไม่พ้นรัศมีสองก้าว ตะวันนั่งฟังเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี หมอกแอบมาหาที่บ้านพร้อมตะกร้าอาหาร เขาชวนตะวันไปดูรอยเท้าหลังลานวัด แม้รู้ว่าเสี่ยงแต่ความอยากรู้นำพาทั้งคู่ รอยเท้ามีขนาดใหญ่และลึกผิดปกติ นิ้วเท้ายาวโค้งคล้ายกรงเล็บสัตว์ ข้างๆรอยเท้ามีเศษผ้าเปื้อนเลือดติดโคลน หมอกบอกว่าพวกเขาควรบอกพ่อหลวง แต่ตะวันกลับคิดจะตามรอยนี้เข้าไปในป่า เสียงฝีเท้าลากช้าๆดังอยู่ไม่ไกล ทั้งคู่รีบหมอบหลังพุ่มไม้หัวใจเต้นแรง เงาสูงโปร่งค่อยๆผ่านไปข้างหน้า แขนมันยาวและสั่นไหวเหมือนปลายเชือกเปียก เลือดหยดลงบนดินทีละหยด ตะวันเผลอก้าวเหยียบกิ่งไม้ดังกรอบ เงานั้นหยุดนิ่งและหันหน้ามาทางพวกเขา ดวงตาขาวขุ่นจ้องเขม็งราวจะเจาะทะลุใจ ตะวันกับหมอกรีบวิ่งกลับหมู่บ้านสุดแรง เสียงฝีเท้าหนักและเสียงหายใจแรงไล่ตาม เงามืดพุ่งผ่านต้นไม้เหมือนลมกรรโชก หมอกสะดุดรากไม้ล้มลงกลางทาง ตะวันดึงเพื่อนขึ้นแต่ช้ากว่าที่คิด เงานั้นยื่นมือยาวคว้าขาหมอกได้ทัน หมอกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสุดขีด ทันใดนั้นเสียงปืนดังสนั่นกลางป่า เงามืดปล่อยมือและถอยหลังช้าๆ พ่อหลวงพร้อมชายอีกสองคนวิ่งมาช่วย พวกเขายิงปืนขึ้นฟ้าขับไล่ปีศาจ มันจ้องมองด้วยแววตาเกลียดชัง ก่อนจะหายลับเข้าไปในหมอกหนาทึบ หมอกถูกพากลับบ้านพร้อมบาดแผลลึก พ่อหลวงบอกว่านี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะกูลมักออกล่าเหยื่อซ้ำหลายคืน ตะวันมองป่ามืดด้วยความรู้สึกแปลก เหมือนมีใครจ้องอยู่จากที่ไกลลิบ ตอนที่สอง เงาในสุสานเก่า ฝนยังไม่หยุดตกติดต่อกันสามคืน หมอกในหมู่บ้านหนาขึ้นราวกับปกปิดอะไรไว้ หมอกนอนสมเพราะบาดแผลยังลึกและปวด ตะวันนั่งเฝ้าเพื่อนพลางคิดถึงสายตาของกูล พ่อหลวงเข้ามาบอกว่าต้องคุยเรื่องสำคัญ มีหญิงสาวแปลกหน้ามาขอพบเขาที่วัด เธอชื่อแพรสวมผ้าคลุมสีดำปิดครึ่งหน้า ดวงตาคมแต่มีแววเศร้าเหมือนเก็บความลับ แพรเล่าว่าเคยอาศัยในหมู่บ้านฝั่งตะวันตก ที่นั่นเคยถูกกูลอาละวาดจนหมู่บ้านร้าง เธอหนีมาและคิดว่ากูลที่นี่อาจเป็นตัวเดียวกัน พ่อหลวงฟังแล้วสีหน้าหนักใจอย่างเห็นได้ชัด แพรบอกว่ามีกูลบางตนไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดา แต่มันเคยเป็นคนมาก่อนที่ถูกสาป คำพูดนี้ทำให้ตะวันยิ่งอยากรู้ความจริง แพรยื่นกระดาษเก่าๆที่มีแผนที่ป่า บนแผนที่มีวงกลมสีแดงตรงสุสานเก่า เธอบอกว่าที่นั่นอาจซ่อนคำตอบของทุกอย่าง ตะวันตัดสินใจไปที่สุสานแม้ฝนยังไม่หยุด หมอกฝืนลุกขึ้นทั้งที่แผลยังปวดร้าว แพรนำทางโดยใช้ตะเกียงน้ำมันเล็กๆ ทางเต็มไปด้วยโคลนและรากไม้พันกัน กลิ่นชื้นของดินและซากใบไม้ลอยตลบ พวกเขาเดินผ่านซากบ้านไม้เก่าและรั้วพัง ในเงามืดมีเสียงเหมือนเล็บขูดไม้ดังแผ่วๆ หมอกหยุดเดินและมองรอบๆอย่างระแวง แพรเร่งให้รีบเพราะใกล้ถึงสุสานแล้ว สุสานถูกปกคลุมด้วยตะไคร่และเถาวัลย์ หลุมศพบางหลุมพังทลายเหมือนมีคนขุด ตะวันส่องตะเกียงไปเจอแผ่นป้ายหินแตก ตัวอักษรโบราณสลักเป็นลวดลายแปลกตา แพรบอกว่าเป็นภาษาเก่าที่ใช้ในพิธีสาป หมอกถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่ากูลมาจากที่นี่ แพรเล่าเสียงสั่นว่าเธอเคยเห็นการปลุกมัน และคนที่ทำคือผู้เฒ่าในหมู่บ้านฝั่งตะวันตก ขณะที่แพรเล่าเสียงฝีเท้าหนักดังจากด้านหลัง ทั้งสามหันไปเห็นเงาสูงโปร่งในหมอก แขนยาวของมันลากไปตามพื้นดิน เสียงฟันกระทบกันดังแกรกๆอย่างน่าขนลุก ตะวันดับตะเกียงและดึงเพื่อนหมอบลง กูลหยุดอยู่ตรงหน้าหลุมศพพัง มันใช้มือยาวคุ้ยดินชื้นออกอย่างชำนาญ กลิ่นเน่ารุนแรงแผ่กระจายจนแทบหายใจไม่ออก หมอกเผลอไอเบาๆทำให้มันชะงัก ดวงตาขาวขุ่นกวาดมองรอบๆอย่างระแวง แพรหยิบมีดสั้นเงินจากเอวเตรียมป้องกันตัว แต่ตะวันจับแขนเธอไว้ไม่ให้ขยับ เพราะถ้าสู้ตอนนี้คงไม่มีทางรอด กูลสูดลมหายใจลึกเหมือนดมกลิ่นเหยื่อ แล้วหันหน้าไปอีกทางก่อนจะเดินหายไป ทุกคนถอนหายใจพร้อมกันแต่ยังไม่กล้าลุก แพรบอกว่ากูลมักกลับมาที่เดิมซ้ำเสมอ และที่นี่คงมีบางอย่างดึงมันไว้ พวกเขารีบตรวจดูหลุมศพที่กูลคุ้ยไว้ ในดินมีโลงไม้เก่าเปื่อยจนแตกเป็นเศษ ข้างในไม่มีร่างคนมีเพียงกระดูกสัตว์ และถุงผ้าดำผูกปมแน่นจนต้องใช้มีดตัด เมื่อเปิดออกพบว่ามีหัวกะโหลกมนุษย์ บนหน้าผากมีรอยสัญลักษณ์เดียวกับป้ายหิน แพรบอกว่านี่คือเครื่องรางตรึงวิญญาณ ถ้ามันถูกทำลายกูลจะเป็นอิสระและรุนแรงขึ้น ตะวันรู้ว่ามีคนตั้งใจปล่อยกูลออกมา หมอกมองหน้าแพรเหมือนจะถามว่าใช่เธอไหม แต่เธอส่ายหน้าช้าๆและบอกว่าไม่ใช่เธอ เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะต่ำๆดังใกล้เข้ามา พวกเขารีบเก็บกะโหลกใส่ถุงและหนีออกมา ระหว่างวิ่งหมอกเหลือบเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง ไม่ใช่กูลแต่เป็นชายชราที่จ้องตามพวกเขา ในมือเขาถือคทาไม้สลักลายเหมือนบนกะโหลก ตอนที่สามผู้เฒ่าและคทาต้องสาป ฝนยังโปรยลงไม่หยุดตั้งแต่คืนก่อน ตะวันหมอกและแพรกลับถึงหมู่บ้านอย่างอ่อนแรง พวกเขาไม่ได้บอกใครเรื่องกะโหลกที่พบ แต่ภาพชายชราผู้ถือคทายังติดตามไม่หาย ตะวันนั่งมองถุงผ้าดำบนโต๊ะด้วยใจหนัก แพรบอกว่าควรเก็บมันให้พ้นสายตาคน หมอกกลับอยากเผามันทิ้งทันทีเพื่อความปลอดภัย ทั้งสามถกเถียงกันจนเสียงฝนกลบแทบหมด ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูสามครั้ง พ่อหลวงยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมแววตากังวล เขาบอกว่ามีชาวบ้านเห็นชายชราป้วนเปี้ยนแถววัด และวัดยังมีรอยเท้ากูลวนเวียนรอบโบสถ์ แพรเงียบไปเหมือนรู้ความหมายของเรื่องนี้ เธอเอ่ยเบาๆว่าผู้เฒ่าคนนั้นอาจเป็นคนปลุกกูล ตะวันขมวดคิ้วอยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แต่พ่อหลวงบอกว่าคืนนี้ต้องระวังมากกว่าที่เคย ตกดึกหมอกหนาเข้าปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ตะวันกับหมอกแอบตามพ่อหลวงออกจากบ้าน พวกเขาเห็นพ่อหลวงมุ่งหน้าไปทางวัดเงียบๆ แสงตะเกียงเล็กๆส่องวูบวาบท่ามกลางสายฝน เมื่อเข้าใกล้ประตูวัดเสียงสวดแผ่วๆดังขึ้น เป็นภาษาที่ทั้งคู่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ในโบสถ์เก่าไฟส่องให้เห็นเงาชายชรา เขากำลังใช้คทาวาดสัญลักษณ์บนพื้น กะโหลกมนุษย์ถูกวางไว้กลางวงสัญลักษณ์ พ่อหลวงยืนอยู่มุมหนึ่งเหมือนเฝ้าดูพิธี หมอกสะกิดตะวันให้ถอยแต่ตะวันไม่ยอม เสียงสวดดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นโหยหวน เงาสูงโปร่งของกูลปรากฏที่ประตูโบสถ์ ฝีเท้าหนักและเสียงหายใจแรงก้องไปทั่ว มันเดินเข้าไปในวงสัญลักษณ์อย่างเชื่องช้า ตะวันรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างกับมัน และนี่ไม่ใช่การไล่กูลออกแต่เป็นการควบคุมมัน แพรปรากฏตัวด้านหลังตะวันและหมอก เธอออกตามพวกเขามาเงียบๆโดยไม่มีใครรู้ แพรกระซิบว่าพิธีนี้คือการผูกวิญญาณกูล ผู้เฒ่าต้องการให้มันเชื่อฟังคำสั่งของเขา หมอกถามว่าทำไปเพื่ออะไร แพรบอกว่าในตำนานกูลถูกใช้เพื่อกำจัดศัตรู และยังสามารถนำร่างเหยื่อไปใช้ในพิธีมืด ตะวันมองเข้าไปในโบสถ์เห็นกูลนิ่งเหมือนรูปปั้น ผู้เฒ่าเอามือแตะคทากับกะโหลกช้าๆ แสงสีหม่นไหลจากคทาสู่ร่างกูล ดวงตาสีขาวขุ่นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงหม่น พ่อหลวงพยักหน้าให้ผู้เฒ่าเหมือนเห็นด้วย ตะวันเริ่มไม่มั่นใจว่าพ่อหลวงอยู่ฝั่งไหน แพรบีบแขนตะวันให้ถอยออกไปทันที เพราะถ้าพิธีเสร็จกูลจะไม่ใช่ภัยธรรมชาติอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นอาวุธในมือของคน ทั้งสามเริ่มถอยออกจากวัดอย่างเงียบที่สุด แต่เสียงไม้พื้นเก่าดังเอียดทำให้ผู้เฒ่าหันมา ดวงตาของเขาคมกริบแม้ในความมืด เขายิ้มบางๆเหมือนรู้ว่าพวกเขามาแอบดู กูในวงสัญลักษณ์ส่งเสียงคำรามต่ำ ฝีเท้าหนักเริ่มก้าวออกนอกวงราวกับพิธีเสร็จแล้ว พ่อหลวงไม่ขยับเพื่อขวางทางมันเลย แพรคว้ามีดสั้นเงินจากเอวเตรียมสู้ แต่ผู้เฒ่าเพียงยกคทาขึ้นแล้วชี้มาทางพวกเขา แรงลมเย็นจัดพุ่งชนเหมือนถูกดันอย่างรุนแรง ตะวันกับหมอกถูกเหวี่ยงล้มลงกับโคลน แพรกัดฟันฝืนยืนและตะโกนให้วิ่งหนี เสียงคำรามของกูลดังไล่หลังไม่ห่าง ในแวบสุดท้ายก่อนล้มตะวันเห็นบางอย่าง บนคทาของผู้เฒ่ามีสัญลักษณ์เดียวกับฝันร้ายเมื่อคืน ตอนที่สี่การล่าในป่าฝน ฝนเทกระหน่ำตลอดคืนราวกับไม่สิ้นสุด ตะวันหมอกและแพรวิ่งฝ่าความมืดออกจากวัด เสียงฝีเท้าของกูลกระทบโคลนดังหนักหน่วง หมอกหอบหายใจแรงเพราะแผลยังไม่หายดี แพรคอยหันหลังดูว่ามันไล่ตามมาถึงไหน ตะวันจำต้องพาเพื่อนออกนอกเส้นทางหมู่บ้าน พวกเขามุ่งหน้าสู่ป่าลึกซึ่งไม่มีบ้านคน เสียงคำรามของกูลก้องสะท้อนในความมืด สายฟ้าผ่าแสงวาบเผยให้เห็นร่างสูงโปร่ง มันก้าวผ่านต้นไม้ราวกับหญ้าล้มเพียงปลายมือ กลิ่นเน่าแรงขึ้นทุกครั้งที่ลมพัดสวน หมอกสะดุดรากไม้ล้มลงอีกครั้ง ตะวันรีบดึงเพื่อนขึ้นทั้งที่ตัวเองก็ล้า แพรชี้ไปที่ถ้ำหินด้านหน้าซึ่งอาจใช้หลบได้ ทั้งสามพุ่งตัวเข้าไปในถ้ำมืดสนิท เสียงฝีเท้าหนักหยุดลงหน้าปากถ้ำ เงานั้นยืนเงียบราวกับดมกลิ่นอยู่ แพรออกมาจากมุมมืดของถ้ำ เธอกระซิบว่ากูลไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรบางชนิด ในกระเป๋าของเธอมีใบไม้แห้งที่มีกลิ่นฉุน เธอโรยไว้หน้าปากถ้ำเพื่อถ่วงเวลา หมอกถามว่าทำไมเธอถึงรู้เรื่องนี้ แพรเล่าว่าแม่ของเธอเคยเจอกูลมาก่อน และแม่ก็หายตัวไปในคืนฝนพรำแบบนี้ ตะวันมองหน้าแพรด้วยความเห็นใจแต่ไม่พูดอะไร เสียงฝนข้างนอกดังกลบเกือบทุกเสียง แต่เสียงฝีเท้าหนักกลับดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันไม่แคร์กลิ่นสมุนไพรที่วางไว้ ตะวันตัดสินใจหยิบไม้แหลมที่พกติดตัว แพรบอกว่าถ้าจะสู้ต้องแทงที่หัวใจเท่านั้น หมอกสั่นหัวเพราะไม่มั่นใจว่ามันมีหัวใจหรือเปล่า เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากหน้าปากถ้ำ เงาของมันบดบังแสงฟ้าผ่าแทบหมด ทันใดนั้นผู้เฒ่าก็ปรากฏตัวข้างกูล คทาในมือเขาส่องแสงสีแดงหม่น เขาพูดบางคำที่ทำให้กูลหยุดนิ่งทันที แพรยกมีดเงินขึ้นเตรียมปาออกไป แต่ผู้เฒ่ายกมือห้ามราวกับรู้ทันทุกการเคลื่อนไหว เขาเอ่ยช้าๆว่ากูลตัวนี้ไม่ได้เกิดจากสัตว์ป่า แต่มันคือวิญญาณของคนที่เคยอยู่ในหมู่บ้านนี้ คำพูดนั้นทำให้ตะวันชะงักทันที ผู้เฒ่าหัวเราะในลำคอแล้วบอกว่า กูลตัวนี้เคยเป็นพ่อของหมอกเมื่อสิบปีก่อน หมอกตาเบิกกว้างและถอยหลังอย่างไม่เชื่อ ตะวันรู้ว่าความจริงนี้อาจทำให้เพื่อนแตกสลาย แพรพูดเบาๆว่าพวกเขายังมีทางเลือกเดียว คือปลดปล่อยวิญญาณเขาให้หลุดจากคำสาป หมอกสั่นเทาแต่พยายามตั้งสติ เขาหยิบมีดเงินจากแพรมาไว้ในมือ ผู้เฒ่าเริ่มสวดมนต์โบราณอีกครั้ง กูลก้าวช้าๆเข้ามาในถ้ำราวกับถูกสั่ง ตะวันยืนขวางระหว่างมันกับหมอก ฝนกระหน่ำแรงขึ้นจนเสียงแทบหนวกหู หมอกก้าวออกมาเผชิญหน้ากับร่างสูงโปร่ง ดวงตาสีแดงหม่นจ้องลูกชายอย่างว่างเปล่า หมอกน้ำตาคลอแต่ยังยกมีดขึ้น ผู้เฒ่าตะโกนให้หยุดแต่แพรขวางไว้ ชั่วขณะหนึ่งสายฟ้าผ่าและมีดก็ปักเข้าที่อก เสียงคำรามดังสนั่นจนป่าทั้งผืนสั่นไหว กูลทรุดลงช้าๆก่อนดับไปในความมืด หมอกทรุดลงกอดร่างไร้วิญญาณนั้น ผู้เฒ่าจ้องพวกเขาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว และสาบานว่าพวกเขาจะต้องชดใช้ ตอนที่ห้ากูลตนใหม่ ฝนซาลงในเช้าวันถัดมา หมู่บ้านเงียบงันราวกับไร้ผู้คน หมอกนั่งเงียบอยู่หน้าบ้านไม่พูดแม้แต่คำ ตะวันเฝ้าดูเพื่อนด้วยความเป็นห่วง แพรเก็บมีดเงินลงห่อผ้าอย่างระมัดระวัง พวกเขาคิดว่าการปลดปล่อยวิญญาณกูลจบเรื่องแล้ว แต่ความรู้สึกไม่สบายใจกลับเพิ่มขึ้น เสียงระฆังวัดดังสามครั้งติดต่อกัน พ่อหลวงเรียกชาวบ้านมารวมที่ลานวัด กลางลานมีร่างหญิงชรานอนนิ่ง ผิวซีดขาวและดวงตาเบิกโพลงคล้ายเหยื่อของกูล แต่พวกเขารู้ว่ากูลตนนั้นถูกทำลายไปแล้ว แพรหันไปสบตาตะวันเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง ตะวันเริ่มรู้ว่าผู้เฒ่าไม่ได้มีแค่กูลตนเดียว พ่อหลวงพูดเสียงสั่นว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเริ่มต้น คืนนั้นหมอกหนาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ตะวันกับแพรออกลาดตระเวนรอบๆลานวัด เสียงฝีเท้าหนักดังแว่วจากป่าด้านหลัง พวกเขาหลบหลังต้นไม้ใหญ่เฝ้าดูเงาดำ ร่างสูงใหญ่อีกตนเดินโซซัดโซเซผ่านไป มันต่างจากกูลตนก่อนผิวคล้ำและหนากว่า เล็บมือยาวคมเหมือนใบมีด กลิ่นเลือดสดลอยแรงจนแทบอาเจียน แพรบอกว่ากูลตนนี้เป็นพวกนักล่า มันจะฆ่าเพียงเพื่อสนองความกระหาย ไม่ใช่เพื่อคำสั่งใคร แต่ถ้ามีคนควบคุมได้ก็ยิ่งอันตราย ตะวันมั่นใจว่าผู้เฒ่าเป็นคนปลุกมันขึ้นมา เพราะแสงสีแดงหม่นจากคทาปรากฏบนอกมัน หมอกปรากฏตัวเงียบๆด้านหลัง เขาบอกว่าต้องหยุดมันให้ได้ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ ทั้งสามวางแผนติดตามกูลตนใหม่ เส้นทางมันมุ่งสู่ไร่ร้างท้ายหมู่บ้าน สถานที่เงียบและเต็มไปด้วยหญ้าสูง เสียงลมพัดเสียดใบหญ้าดังเหมือนเสียงซุบซิบ กูลหยุดอยู่หน้ากระท่อมไม้ผุพัง ประตูเปิดเองราวกับมีคนเชิญเข้า ในเงามืดผู้เฒ่ายืนรออยู่ข้างใน เขาพูดกับกูลเหมือนคุยกับสุนัขที่เชื่อฟัง แล้วโยนถุงผ้าดำลงพื้น ในถุงมีหัวกะโหลกอีกใบหนึ่ง แพรกลืนน้ำลายและบอกว่านั่นคือหัวตรึงวิญญาณ แสดงว่าผู้เฒ่ามีกูลมากกว่าหนึ่งตน ตะวันรู้ว่าถ้าปล่อยไว้มันจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ แต่การลงมือคืนนี้อาจหมายถึงความตายของพวกเขา พวกเขาแอบย่องเข้าใกล้กระท่อม แพรเตรียมมีดเงินส่วนหมอกถือคบไฟ ตะวันค่อยๆแง้มประตูแต่ไม้เก่าเอียดดัง ผู้เฒ่าหันขวับมาด้วยรอยยิ้มเย็นชา เขาชี้คทามาที่พวกเขาอีกครั้ง ลมแรงพัดกระแทกจนทุกคนล้มลง กูลตนใหม่พุ่งออกจากเงามืดอย่างรวดเร็ว เล็บยาวเฉือนลมเป็นเสียงหวีดหวิว ตะวันรีบกลิ้งหลบไปข้างหนึ่ง หมอกจุดไฟเผาหญ้าสูงหวังขวางมัน เปลวไฟลุกโชนสะท้อนแสงบนดวงตากูล แต่แทนที่จะกลัวมันกลับคำรามและพุ่งใส่ แพรปามีดเงินตรงไปที่อกมัน เสียงโลหะกระทบดังเพียงสั้นๆก่อนจะเงียบ กูลหยุดนิ่งมองพวกเขาแล้วแสยะยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ตอนที่หกหมู่บ้านเลือด คืนนั้นไฟไหม้จากไร่ร้างลุกโชนมองเห็นได้ทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนวิ่งออกมาดูด้วยความตื่นตกใจ ตะวันหมอกและแพรรีบกลับมาที่ลานวัด หวังเตือนให้ทุกคนหลบเข้าบ้าน แต่เสียงกรีดร้องดังลั่นจากทางทิศเหนือ กูลตนใหม่พุ่งฝ่าหมอกเข้ามาในหมู่บ้าน เล็บยาวฟาดใส่ประตูบ้านไม้จนแตกเป็นเสียง เลือดกระเด็นเปรอะพื้นโคลนใต้ฝน ผู้คนวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แพรตะโกนให้ทุกคนไปที่วัด เพราะที่นั่นมีประตูหนาหนักกว่าบ้านทั่วไป หมอกช่วยพยุงชายชราที่สะดุดล้มกลางทาง ตะวันวิ่งล่อกูลให้หันมาทางเขาแทน เสียงฝีเท้าหนักไล่ตามมาใกล้ขึ้นทุกวินาที หัวใจของตะวันเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เมื่อถึงลานวัดพวกเขาพบพ่อหลวง เขายืนรออยู่พร้อมชาวบ้านไม่กี่คน แต่แววตาของพ่อหลวงทำให้ตะวันไม่ไว้ใจ เขาไม่ได้ตกใจหรือกลัวกูลเลยแม้แต่น้อย แพรสังเกตเห็นรอยสัญลักษณ์สีแดงบนแขนเสื้อ เหมือนกับลวดลายบนคทาของผู้เฒ่า หมอกเริ่มเข้าใจว่าพ่อหลวงอาจร่วมมือกับเขา ทันใดนั้นผู้เฒ่าเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเย็นชา เขาบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปเพื่อให้หมู่บ้านอยู่รอด กูลจะปกป้องหมู่บ้านจากภัยภายนอก แต่ต้องแลกด้วยการบูชายันบางคนทุกปี ตะวันโกรธจนกัดฟันแน่น เพราะความจริงคือพวกเขากำลังปกป้องหมู่บ้านจากคนในเอง เสียงคำรามของกูลดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ผู้เฒ่ายกคทาขึ้นและสั่งให้มันหยุด ร่างสูงใหญ่หยุดนิ่งเหมือนรอฟังคำสั่ง ผู้เฒ่ามองไปรอบๆและเลือกเป้าหมาย เขาชี้ไปที่หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มชาวบ้าน เธอกรีดร้องและพยายามถอยหนี หมอกพุ่งไปขวางแต่ถูกกูลเหวี่ยงกระเด็น ตะวันตะโกนให้ปล่อยเธอแต่ไม่มีใครฟัง แพรล้วงมีดเงินออกมาอีกครั้ง เธอกระซิบว่าถ้าฆ่ากูลตนนี้ได้ ผู้เฒ่าจะเสียพลังควบคุมทั้งหมด ตะวันพยักหน้าและขยับเข้าใกล้กูลอย่างเงียบ ฝนที่ตกหนักช่วยกลบเสียงฝีเท้าของเขา ตะวันพุ่งเข้าหากูลพร้อมมีดเงินในมือ แต่ผู้เฒ่าหันขวับและชี้คทามาที่เขา แรงลมเย็นจัดพัดกระแทกจนเขาล้มลง กูลหันมาจ้องด้วยรอยยิ้มเหยียด หมอกฝืนลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าข้างหลังมัน เขาใช้คบไฟจี้ใส่แผ่นหลังจนมันคำราม แพรฉวยจังหวะปามีดเงินตรงเข้ากลางอก เสียงโลหะเสียบเนื้อดังชัดเจนท่ามกลางฝน กูลสะดุดถอยหลังก่อนล้มลงกระแทกพื้น ผู้เฒ่ากรีดร้องด้วยความโกรธจัด แสงสีแดงหม่นจากคทาหายไปในพริบตา แต่ก่อนที่ใครจะดีใจผู้เฒ่ากลับหัวเราะเบาๆ เขาพูดว่ามีอีกตนที่พวกเจ้ายังไม่เคยเห็น ตอนที่เจ็ดกูลที่ถือกำเนิดจากเลือด เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเอาคทาจิ้มลงบนพื้นโคลน รอยแตกแผ่ขยายเป็นเส้นสีแดงเรืองแสง ดินเริ่มสั่นไหวเหมือนบางสิ่งตื่นขึ้นจากใต้ดิน ชาวบ้านหลายคนล้มลงด้วยความหวาดกลัว หมอกพยุงตะวันให้ลุกขึ้นยืน แพรหันมองรอบๆเห็นเงาร่างมหึมาขึ้นจากหลุม มันสูงกว่ากูลทุกตนที่เคยเจอ เล็บยาวโค้งเหมือนเคียวเหล็ก กลิ่นเน่าแรงจนหายใจแทบไม่ออก ผู้เฒ่ากระซิบว่าเลือดของตะวันจะเป็นกุญแจ ตะวันเบิกตากว้างและถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว เพราะเขาไม่เคยบอกใครถึงฝันร้ายซ้ำๆของตัวเอง ฝันที่ตะวันเห็นมาตลอดคือภาพเดียวกัน เด็กชายคนหนึ่งถูกกูลตะปบกลางป่า ก่อนที่ร่างนั้นจะหายวับไปในแสงสีแดง หมอกเคยบอกว่าอาจเป็นแค่จิตหลอนจากความกลัว แต่ตอนนี้ภาพตรงหน้ากลับเหมือนฝันทุกอย่าง ผู้เฒ่าหัวเราะและบอกว่าเลือดตะวันมีเชื้อสายพิเศษ เชื้อสายของผู้ถูกเลือกให้เชื่อมสองโลก โลกมนุษย์และโลกของกูล แพรพยายามลากตะวันหนีแต่ฝีเท้ากูลเร็วเกินไป มันพุ่งมาขวางทางพร้อมคำรามต่ำ ฝนที่ตกไม่ช่วยดับรังสีความอาฆาตของมัน หมอกคว้าไม้ไผ่มาใช้เป็นหอกทันที ผู้เฒ่าเอ่ยว่าใครขัดขืนจะต้องตายไปพร้อมกัน ตะวันถูกกูลจับแขนข้างหนึ่งยกขึ้นสูง เล็บคมกดลงจนเลือดไหลหยด ผู้เฒ่าใช้คทาจุ่มเลือดนั้นแล้วขีดลงพื้น วงเวทสีแดงสว่างจ้าโอบล้อมพวกเขา หมอกพุ่งเข้าไปหมายจะฟันเชือกเวทนั้น แต่ถูกคลื่นแรงมองจากคทากระแทกกระเด็น แพรดึงมีดเงินออกมาแต่เหมือนมันไม่มีผล เพราะเกราะเนื้อของกูลตนนี้หนาเกินไป ผู้เฒ่าบอกว่าเมื่อพิธีเสร็จตะวันจะกลายเป็นกูลใหม่ หมอกกัดฟันพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง สายตาของตะวันเริ่มพร่ามัวและได้ยินเสียงแปลก เสียงเหมือนใครบางคนเรียกชื่อเขาจากในเงามืด เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นชัดเจนในหัวตะวัน มันบอกว่าเลือดของเจ้าไม่ใช่ของมัน แต่เป็นของข้าผู้ปกครองคนแรกของพวกกูล แสงสว่างวาบขึ้นในดวงตาของตะวัน เส้นเวทสีแดงเริ่มแตกออกเป็นรอยร้าว ผู้เฒ่าตกใจและพยายามควบคุมพิธีต่อ แต่ฝ่ามือของตะวันกลับจับคทานั้นได้อย่างง่ายดาย เสียงคำรามดังออกมาจากอกของเขา กูลตนใหญ่ผงะถอยเหมือนกลัวบางสิ่ง หมอกและแพรมองด้วยความงุนงงปนหวาดหวั่น ตะวันเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิม ฝนยังคงตกหนักแต่ลานวัดกลับร้อนเผา และรอบๆเริ่มมีเงามืดอีกหลายร่างเคลื่อนไหวเข้ามา ตอนที่แปดเลือดแห่งผู้ปกครอง ลานวัดเต็มไปด้วยเสียงฝนซัดกระทบพื้น เงามืดหลายร่างค่อยๆก้าวออกจากความมืด ดวงตาเรืองแสงสีแดงจับจ้องตะวันไม่กระพริบ หมอกยกมีดขึ้นแม้มือจะสั่น แพรยืนข้างเขาพร้อมหอบหายใจแรง ผู้เฒ่าขยับถอยพร้อมท่องคาถาแผ่วๆ แต่คาถาในมือตะวันกลับดูดซับแสงเวทนั้น ร่างกูลรอบๆเหมือนถูกแรงบางอย่างบีบคอ เสียงกระดูกแตกดังลั่นกลางความเงียบ ตะวันมองผู้เฒ่าเหมือนมองเหยื่อรายใหม่ หมอกเริ่มไม่แน่ใจว่าคนตรงหน้ายังเป็นเพื่อนอยู่ไหม แพรเอื้อมมือแตะแขนเขาแต่รู้สึกถึงความร้อนผิดปกติ ผู้เฒ่าตะโกนเรียกชื่อกูลตนใหญ่ให้ลุกขึ้นสู้ แต่กูลกลับถอยหลังราวกับหวาดกลัวตะวัน เสียงในหัวตะวันดังขึ้นอีกครั้ง บอกว่าพลังนี้คือสิทธิ์โดยกำเนิด เลือดผู้ปกครองไม่อาจถูกใครควบคุม หมอกพยายามห้ามไม่ให้เขาฆ่าผู้เฒ่า แต่ตะวันก้าวไปข้างหน้าเหมือนไม่ได้ยิน แพรตัดสินใจขวางทางโดยเอามีดเงินชี้หน้าเขา สายตาตะวันแข็งกร้าวแต่แฝงแววลังเล ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงหมอกควันคลุ้งไปทั่วลาน ผู้เฒ่าใช้จังหวะนี้หนีไปทางวิหารเก่า แต่ตะวันรู้ทันและหันตามทันที ในวิหารเก่าเงามืดหนาทึบปกคลุมทุกมุม เสียงก้าวเท้าผู้เฒ่าดังสะท้อนก้อง หมอกกับแพรรีบตามเข้าไปทั้งที่ใจสั่น กลางวิหารมีรูปปั้นหินโบราณสูงเท่าคนจริง ผู้เฒ่าวางมือบนรูปปั้นแล้วสวดคาถาเร็วขึ้น พื้นเริ่มสั่นไหวและช่องว่างใต้รูปปั้นเปิดออก กูลหลายตนโผล่ขึ้นมาจากความมืดข้างใต้ ตะวันเดินเข้ามาช้าๆแต่ทุกฝีก้าวทำให้กูลเหล่านั้นถอย เขาชูคทาขึ้นและเส้นแสงสีดำแผ่ออกไป กูลที่ถอยไม่ทันถูกดูดสลายต่อหน้าทุกคน หมอกมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก แพรเริ่มกลัวว่าตะวันอาจกลายเป็นภัยยิ่งกว่ากูล ผู้เฒ่ารู้ว่าต่อสู้ตรงๆไม่มีทางชนะ จึงใช้คาถาเปิดประตูเวทข้ามมิติ ลมแรงดูดทุกอย่างเข้าหาวงแสงนั้น แพรเกือบถูกดูดแต่หมอกคว้าตัวไว้ทัน ตะวันยืนหยัดไม่ขยับแม้แรงลมจะรุนแรง เขามองผู้เฒ่าด้วยสายตาเย็นชา แล้วพูดว่ามิติไหนเจ้าก็หนีข้าไม่พ้น พูดจบก็เหวี่ยงคาถาใส่วงแสง ประตูเวทแตกกระจายและผู้เฒ่าล้มลงกระแทกพื้น แต่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของกูลตนใหญ่ก็ดังขึ้น มันพุ่งทะลุกำแพงวิหารเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับเงามืดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า ตอนที่เก้าเงามืดสุดท้าย เงามืดใหญ่พุ่งเข้ามากลืนทุกแสงสว่าง เสียงคำรามสะท้อนจนวิหารสั่นสะเทือน หมอกผลักแพรถอยไปด้านหลังทันที ตะวันจ้องกูลตนใหญ่อย่างไร้ความกลัว ผู้เฒ่าพยายามคลานหนีแต่ถูกเงานั้นขวาง ดวงตาสีแดงของกูลสะท้อนประกายในคทา หมอกเห็นว่ามันเริ่มพุ่งใส่ตะวัน แพรร้องเตือนแต่เขาไม่หลบแม้แต่น้อย มือขวาของเขาเรืองแสงสีดำสนิท เงามืดในวิหารเริ่มขยับเหมือนมีชีวิต ลมหายใจทุกคนหนักและช้าลงอย่างน่าประหลาด ความเย็นซึมลึกเข้ากระดูกจนยืนแทบไม่ไหว กูลตนใหญ่อ้าปากเผยฟันแหลมเรียงกันแน่น น้ำลายสีดำหยดลงพื้นจนควันลอยขึ้น ตะวันก้าวเข้าไปเพียงหนึ่งก้าว กูลกลับหยุดราวกับถูกกดทับ เสียงในหัวเขาบอกว่าเจ้าคือเจ้านายของมัน หมอกเริ่มเข้าใจว่ากูลอาจไม่ใช่ศัตรูทั้งหมด แต่ผู้เฒ่าตะโกนห้ามให้ฆ่ามันทันที แพรมองผู้เฒ่าแล้วเริ่มสงสัยเหตุผล ทำไมต้องรีบกำจัดมันราวกับปิดความลับ ฝนข้างนอกกลับมาตกหนักอีกครั้ง เสียงฟ้าผ่าดังราวกับฉีกฟ้าออกเป็นเสียง เงามืดเริ่มขยายครอบคลุมผนังทั้งสี่ด้าน ตะวันชุกทาขึ้นกลางอากาศ แสงสีดำปะทุออกมาพร้อมแรงสั่นสะเทือน กูลตนใหญ่เริ่มส่งเสียงคล้ายร้องไห้ หมอกกับแพรยืนมองด้วยความอึดอัดใจ ผู้เฒ่าใช้คาถาสุดท้ายหวังปิดผนึกทุกสิ่ง แต่คาถาของตะวันกลับดูดซับเวททั้งหมด ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท ทุกเงาในวิหารลุกขึ้นราวกับมีชีวิต กูลตนใหญ่มุดหัวลงเหมือนยอมจำนน หมอกเริ่มตะโกนบอกให้หยุด แต่ตะวันเหมือนถูกกลืนไปแล้วครึ่งหนึ่ง แพรน้ำตาไหลไม่รู้เพราะกลัวหรือเสียใจ ผู้เฒ่าหมดแรงล้มลงท่ามกลางความมืด ตะวันเดินผ่านร่างเขาโดยไม่มอง กูลตนใหญ่เดินตามหลังเหมือนเงาส่วนหนึ่งของเขา หมอกก้าวไปขวางแต่แรงกดมหาศาลทำให้ทรุด แพรพยายามดึงเขาออกจากทาง ตะวันมองทั้งคู่แล้วพูดว่าที่นี่ไม่ใช่โลกของพวกเจ้าอีกต่อไป ประตูมิติเปิดขึ้นตรงกลางวิหาร เงามืดจากทุกทิศทางไหลเข้าไปพร้อมกูล ตะวันหันกลับมาส่งยิ้มที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ก่อนจะก้าวผ่านประตูไปโดยไม่เหลียว ฝนหยุดตกทันทีและวิหารเหลือเพียงความเงียบ หมอกกับแพรยืนมองที่ว่างเปล่า รู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นของบางสิ่ง ความมืดยังคงอยู่รอบตัวพวกเขา และตะวันได้ก้าวผ่านประตูแห่งความลับ หมู่บ้านสงบอีกครั้งแต่ใครจะรู้ว่าพลังจากเลือดผู้ปกครองยังคงวงเวียน และเงามืดบางส่วนยังคงรอคอยโอกาสกลับมา ถ้าคุณอยากรู้ว่าต่อไปเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมติดตามตอนต่อไปในซีซั่นสอง และเตรียมใจให้พร้อมกับเรื่องลึกลับที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม